สวัสดีครับช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมบรรยากาศนะครับ ตลาด ร้านค้าผักสดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะเป็นอาคารร้านค้าผักที่บนเนื้อที่ประมาณ50ไร่นะครับเนี่ย50ไร่นะครับผม มองสุดลูกหูลูกตานะครับเป็นอาคารผัก ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับพ่อซื้อแม่ซื้อนะครับเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานกันนะครับนี่ครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับมาชมบรรยากาศตลาด ร้านค้าผักสดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ บรรยากาศโดยรอบนะครับ คนเยอะแยะมากมายนะครับตลาดไทยตลาดกลางค้าส่งพืชผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับมาชมบรรยากาศตลาดค้า ผักสดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ บรรยากาศก็จะเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนี่ครับ มาดูกันเลยนะครับ อัปเดตราคาสินค้าผักสดวันนี้นะครับนี่ครับ มะเขือแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมนะครับกะหล่ำปี กะเพราโหระพามังลักนะครับต้นหอมผักชีตั้งโอผักกาดหอม ใบสะระแหน่ครับผม พาเพื่อนๆพี่ๆมาชมนะครับนี่เป็นตลาด ค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะมีรถประมาณเกือบพันคันนะครับ มะละกอดำเนินแขกดำดำเนินนะครับสวยๆนะครับ กะหล่ำปีครับดูคนนะครับดูคนครับผม เยอะแยะมากมายนะครับคนต้นหอมผักชีตั้งโอ กะเพราโหระพามังลักนะครับ กะหล่ำปีสวยๆนะครับสดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับ ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีรถเป็นพันๆคันนะครับ บนเนื้อที่ประมาณ50ไร่นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าพ่อซื้อไม่ซื้อนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานนะมีมากมายนะครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับเนี่ย ขายดีขายดีนะครับนี่ครับ นี่เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงไผ่หวานนะครับกิโลละ40 บาท เยอะแยะมากมายนะครับไผ่ตรงไผ่หวานสวยๆนี่ครับ ทานข้าวกันท้ายรถแบบนี้เลยนะครับบรรยากาศอบอุ่นมากนะครับนี่ ล้อมวงกันทานข้าวนะครับนี่ เดี๋ยวดูครับสตอครับสตอครับผม นี่ครับสตอ แกะเม็ดเรียบร้อยนะครับสตอนะ
มีแบบแกะเม็ดก็มี
นี่ครับสตอครับผมมีทุกอย่างนะครับ มังลักผักชีฝรั่งสะระแหน่ครับผมนี่ผักชีใบยาวนี่ โหระพาสวยๆนี่กะเพรานะ15 บาทครับผม มะเขือยาวนี่ใบยอดมะขามอ่อนนี่ครับ ต้มอึ่งนะแซ่บๆนะครับ บรรยากาศ เป็นไปด้วยความคึกคักมากมายนะดูคนครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาดูคนนะนี่ข่าวอ่อนสวยๆนะใบมะกรูดสวยๆข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบตองนะครับใบตองใบเตยนะครับนี่ครับสวัสดีครับนี่ครับชมสวยมากนะครับวันนี้ กำละ40 บาทครับผมชมวันนี้นะครับ ราคาดีมากเลยนะครับ หน้าร้อน พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับนี่ครับ นี่มะละกอแขกดำน้ำเนินนะครับมะเขือส้มมะเขือเปรี้ยวนี่ครับ ชะอมสวยๆนี่ ไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงครับ signature โอ้นี่ของแท้ครับผมนี่ของแท้ ของแท้ครับไข่มดแดงของแท้นะครับนี่ มีทั้งแบบบรรจุขวดบรรจุถุงนะครับนี่สวยๆนะครับไข่มดแดงสวยๆนี่ครับเห็ดเพิงเห็ดเพิงนะครับนี่เห็ดละโงกบ้านเรา ใช่ไหมใช่เห็ดเรื่องอะไร
ตับเต่า
อ๋อเห็ดตับเต่าเลยครับอ๋อเห็ดผึ้งนะครับนี่เห็ดผึ้งครับของแท้ครับเห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งของแท้ครับผมนี่ครับ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง โอ้แซ่บหลายเด้อครับนี่ แกงเห็ดผึ้งครับผม เห็ดผึ้ง ว้าวไข่มดแดง ของแท้ครับ signature เลยนะครับนี่ครับเมนูสุดยอดนะครับอาหารฮ่องเต้นะครับ นี่ครับพี่เขาให้มาถ่ายแม่ค้าพ่อค้าใจดีมากเลย ผักหวานสวยๆนะครับนี่ ก็ขอเชิญได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ใครต้องการ ทานนะครับนี่ครับ เห็ดตับเต่านะครับขึ้นอยู่ริมเขาย่านางครับ เห็ดตับเต่าหรือเห็ดผึ้งนะครับเห็ดผึ้งบ้านเรานะครับนี่ครับ แกงแซ่บๆนะครับ ไข่มดแดงนี่แกงใส่ผักหวานแซ่บๆนะครับ แม่เป้งก็มา แม่เป้งก็มาครับแม่เป้งก็มีครับดู แม่เป้งเด้อแม่เป้ง ผักหวาน60 บาทนี่ถูกมากเลย กะหล่ำปีสวยๆนะครับนี่ มีเยอะแยะมากมายนะครับบรรยากาศ ผักกระเฉดของคุณลุงนะครับกำละ10 บาท ถูกมากเลยนี่ใบยะนางครับผมแกงหน่อไม้นะครับ ใบยะนางสวยๆเนี่ยแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไผ่หวานไผ่ตรงนี้ต้นหอมนะครับ จากเจ๊ไพรนครปฐมนะครับนี่ครับ ตังโอสวยๆนะครับตังโอกวางตุ้งผักบุ้งผักขมนะครับมะเขือแตงกวา นี่ครับแตงกวาครับผมแตงกวา ผักกระเฉดน้ำนี่กำละ10 บาท10 บาท10 บาทขายดิบขายดีลุงจะหมดแล้วจะกลับบ้านแล้วลุง นี่ครับ ลุงใหญ่นะครับ เขาขาใหญ่ใจดีนะครับนี่แตงกวาสวยๆนะครับ สวยมากมายราคาก็สวยมากนะครับแตงกวาปีนี้นะครับราคาก็สวยมาก พ่อค้าใหญ่ใจดีบ้านอยู่ใกล้กันครับ นี่เป็นผักกาดหอมนะครับ กาดหอมใบผัก นี่ครับโอ้ยคนหลายคนก็หลายคักโคตร เข้าบ่ถึงนะครับเข้าโกเข้าบ่ถึงนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC ย้อนกลับนะครับนี่ครับบรรยากาศคนเยอะแยะมากมายนะครับร้านค้าผักสด ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีรถผักหมุนเวียน ที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดนะครับนี่เดี๋ยวดูครับ ใบยะนางสวยๆนะครับนี่แม่ค้าก็สวยนะครับ ผักบุ้งนานี่ของป่านะครับของป่า แต่มาอยู่ในเมืองนะครับจากจังหวัดลพบุรีนะครับนี่ ยอดมะขามอ่อนนะครับ ชะอมสวยๆ ใบตองใบเตยนะครับ ผักบุ้งนา ตำลึงนะครับผม นี่สะระแหน่สวยๆใบชะพูครับผม กระเจี๊ยบ มีมากมายหลายอย่างนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับนี่ คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมนะครับ ต้นหอมผักชี กะเพราโหระพามังลักนะครับ พริกสดๆสวยๆนะครับพริกเขียวพริกแดงนะครับ หอมสวนนะครับนี่ แม่ค้าใหญ่ใจดีนะครับพี่สาวคนสวยอยู่บ้านใกล้ๆกันครับนี่ นี่พริกหอมครับพริกหอมสวนครับหอมๆนะครับแม่ค้าก็สวยพริกก็สวยครับนี่กะเพราโหระพามังลักนี่ครับต้นหอมครับผมต้นหอม50 บาท ชีฝรั่ง30 บาทโหระพา20 บาท โหระพา10 บาทกาดหอม50 บาทครับผม อัปเดตราคาสินค้าวันนี้นะครับพืชผัก ตลาดค้าผักสดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับว้าว นี่ครับ พาเพื่อนๆพี่ๆมาชมนะครับ
550 5 6
ของแท้ครับของแท้
750 800พอดี
ของแท้ครับ อันนี้ครับ ผักขะแยงครับผมผักขะแยง ผักขะแยงหอมดอกผักขะแยงครับผม
910 บาท
พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ signature เลยนะครับพี่ ของแท้ครับไข่ผำครับผม
จำได้บ่หลักป้า613 38เว้น83นี่ติดได้เป็นน้ำหาด้วย
ไข่ผำ ไข่ผำสวยๆครับ นี่ครับ ของแท้นะครับนี่ ของแท้ครับของแท้ ผักไข่ผำครับ โอ้ ของดีนะนี่ หายากครับของดีหาทานยากนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาเพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ